คุณเคยรู้สึกเป็นหมาเหมือนผมไหมครับผมชื่อเด่นชัยเป็นหมารับใช้ด้านไอทีี่ที่เหน็ยกายแล้วอะทำไมมั่ขึ้นฟอนต่างดาวจะมาขอบคุณพี่ทีมานช่วยดูคอมให้อะค่ะก็่ต้องขอบคุณก็ได้ครับสมัยนี้เด็กประถมเขาก็ทำได้กันหมดมึงรู้ตัวไหมว่ามึงทำให้พาร์ฝ่ายทีเนี่ยดูเฮี้ยมากเลยอะหมาอย่างผมปากไม่ดีอะครับก็เลยไม่มีใครอยากอยู่ใกล้แม้แต่นุ้ยเครื่องบินที่ผมเฝ้ามองมาตลอด ก็ไม in <the outside. S 1> ่เคยเห็นผมอยู่ในสายตาจนกระทั่งเอาติ่งออฟฟิศปีนี้เราจะไปกันแค่พอกไกโดกูเคยดูรายการทิ๊กันยรัตเว้ยเขาบอกว่าใครสั่นระฆังใบนี้จะขอพรเรื่องความรักได้นะเว้ยแค่วันเดียวก็ยังดีนุ้ยคุณนุ้ยจำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ It's called transient global amnesia ฉันไม่อยู่ก ouais. ับผู้ชาย2ตัว2ได้ไงอะออฟฟิศเราพามาเที่ยวแล้วแล้วเราก็เลยอยู่เที่ยวต่อกันไงครับแค่ฉันกับคุณเนี่ยนะ It might sound strange but this disease will only last for one day one day ก็ผมเป็นแฟนคุณอะไรอ่ะเฮ้ยคุณอย่ามาเสาสีได้ปะ ความจำเสื่อมก็แย่พออยู่แล้วแล้่จะต้องมาเจอคนอย่างคุณเป็นแฟนอีกอ่ะคนอย่างผมนี่มันยังไงล่ะครับอย่างนี้ไงผมชอบคุณหนุ้ยจริงๆนะครับผมชอบตาของคุณหนุ่ยแลวผมก็ชอบรอยยิ้มคุณหนุ้ยด้วยครับเอางี้ฉันให้โอกาสคุณจีบฉันใหม่ก็ได้ดีจังเลยได้เห็นคุณหนุ้ยใกล้ๆแบบนี้ ใจของฉันคนนี้ไฝหามันานเธอมีความรักที่คงอยู่ไปชั่วกาลจับมือฉันให้ได้วันนี้ทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกครับคนห่วยๆอย่างผมกับผู้หญิงอย่างคุณน่ะมันเป็นแบบไม่ได้หรอกครับเพราะฉันเป็นของเธอ